บุญเป็นกุศลอยู่เด้หวยปู่แปดศอกไปพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังได เอ้ยนักก็ซอยกันหาบหยาบซอยกันดึงแล้วสามตัวตรงๆสองตัวตรงๆนี่เนาะงวดนี้ก็คือแตกคักแตกแน่แล้วล่ะพศเฮา
แตกคักเนาะอาจารย์
เออสมว่ากล้วยเต็มคันรถใบกวดเต็มคันรถอยู่ที่เนาะ
ครับครับ
เออ เออก็
สวัสดีเป็นทางการครับ อาจารย์สมหวัง
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
เอาสวัสดีคร
ครับ
ค่
ับสวัสดี
หวัดดีครับ
ะ
ครับ
หวัดดีพศแม่นวลเอ
สวัสดีครับ
ครับ
้ยโชคชัยเออช่องไหนอยู่นี่ก็ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลเด้อ
ค่ะ
ตอนนี้ก็มาพร้อมกันหมดทุกช่องแล้ว
เออครับเอา
โอ้มือนี้อาจารย์สมหวัง
บัดนี้ล่ะ อืม
มาดดีไว้ห้วยรวย
โอ้ ก็ยังว่าเตรียมตัวให้พร้อมซักซ้อมให้ดีท่าทีต้องสง่าวาจาต้องสุภาพสามตัวตรงๆสองตัวตรงๆโปรดภัยพ่อพี่น้อง
น่ะ
ครับ
เฮา เฮ็ดจังได
ครับมื้อนี้ก็ทางช่องทางทีมงานก็มาแสดงความยินดีกับอาจารย์เนาะครับเพราะว่า
เออ ครับ ครับผม
เขาคักเขาแน่นบ่อาจารย์
โอ้เขาคักเด้เด่นให้อีกต่างหากผู้ดี
บ่ครับ
เออวันธรรมดางวดที่แรกอาจารย์ก็มาปล่อย ห้าหนึ่งศูนย์เด่นให้ห้าหนึ่งศูนย์นั่นบ่
ครับ
เอองวดนั้นก็ห้าหนึ่งศูนย์เด้
แม่นจ้ะ
เออห้าหนึ่งศูนย์อาจารย์ก็ได้มามามาปล่อยให้ เออบาดนี้โค้งสุดท้ายเฮาตี
ครับ
โค้งสุดท้ายก็คักอ่าในในนิมิตในความฝันกับมือบวงสรวง มือบวงสรวงบ่ว่าในไลน์กลุ่มอ่า
เบ่ง
บ่ว่าใน YouTube นะครับ เออ ในเฟซในหยังอาจารย์ส่งให้หมดเออก็ถือว่าเฮาเป็นสะพานบุญให้กับเราเทพเทวดา
อยู่นี่แล้วเดี๋ยวสิเลือกเอา
เออเพราะว่าปู่เพิ่นก็มาหาเพิ่นก็มาเว้าแต่ละคืนเออทำบุญเด้อเพิ่นก็มาบอกอาจารย์ เออปู่จะช่วยลูกช่วยหลานปู่เด้ออาจารย์ก็ต้องเฮ็ดให้ เออผู้ใดร่วมบุญร่วมกุศลกับอาจารย์คนละนิดละน้อยอาจารย์ก็ขอขอบบุญขอบคุณ เออบ่ว่างานกฐิน อ่ากฐินวันที่ ทอดวันที่สามสิบเอ็ดเนาะว่างั้นวันที่หนึ่งบึ้มคือเพิ่นว่าอีหลีแหม่ บึ้มเนี่ยนอนอีหลีเลย โค้งสุดท้ายไม่ได้อุ้มเด็กน้อยผู้ชายผม หาหนึ่งหนึ่งหาเด้อซั่นเนี่ย
อันนี้งวดแรก
เออ
นี่มือแรก
ครับ
ห้าหนึ่งศูนย์
อืมห้าหนึ่งศูนย์เด่นอีกต่างหากดิ
จ้ะ
เออห้าหนึ่งศูนย์นี่เด่นให้พร้อมดินี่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  เออพ่อแม่พี่น้องได้ขีดไว้อยู่ ห้าหนึ่งศูนย์นี่เด่นให้เนี่ยงวดแรก เออ
งวดแรกที่ปล่อย
งวดงวด
ปล่อยปล่อยมือแรก
งวดแรก
คลิปแรกคลิปแรก
คลิปแรก
คลิปคลิปแรกอาจารย์ได้มาปล่อยอยู่นี่ห้าหนึ่งศูนย์ ครับห้าหนึ่งศูนย์ อ่าก็ถือว่าก็ถือว่าเขา บาดนี้อาจารย์เขาห้าหนึ่งศูนย์นี่เราไปเสี่ยง เออไปเสี่ยงบาดนี้ เขา หมกไข่ป่าให้กินน่ะดิ ก็เลยคิดว่าโอ้หวยเขาเลยเด้อห้าหนึ่งศูนย์นี่
บ่ได้เขียนผมก็บ่ได้เขียนทางบ่ได้
จังได้กับเขาแล้ว อ่าแต่ว่าการสลับกันผู้ใด ตัดเลนตัดซื้อเออหกประตูจังได้กระถือครับนะครับนี่เป็นงวดแรกที่อาจารย์ได้มาปล่อย อาจารย์ก็ปล่อยย่ำตลอดดิเออก็ถือว่าปล่อยย่ำตลอดกับฝันดีดีมิตดี เออเมื่อคืนนี้โอ้เมื่อคืนนี้ก็ ว่าผู้ขาสิผู้เอ้ย เออผู้ข้าสิไปปล่อยหวยเด้อเออไปหาพ่อสอแม่นวลเด้อ ให้ฝันเด้อมื้อนี้ฝันเด้อต้องงวดเด้อฝันบัดนี้ฝัน
โง่คือบอกได้คักเสียอาจารย์
เออ ฝันเลย เออฝันว่าเขาเจ้ามาขอซื้อ สินค้านำปัญจภูตะพุ่นแหล้ว เออเฮ้ยปัญจขวดละเท่าใดให้ขายให้ได้เป็นหยังหนึ่งร้อยหกสิบบาทว่าซั่นเด้
บ่ได้เขียนมือไปบ่ได้เขียน
เออ
ทีม
ก็เลยว่าหนึ่งร้อยหกสิบบาทบ้าหนึ่งร้อยหกสิบบาทจังได๋ขวดนึงมัน
โอเค
หนึ่งพันหกร้อย พุ่นเด้ท่าน สิซื้อหนึ่งร้อยหกสิบบาทว่าซั่นเด้ เออ ว่าสิซื้อหนึ่งร้อยหกสิบบาทเอาซื้อก็ซื้อตัวเอาก็เอาตัวว่าซั่นเด้สะเดิดขึ้นทันทีเลยเว้ยกูฝันแล้วตัวนี้ว่าซั่น เออก็ถือว่า หนึ่งร้อยหกสิบบาทมันก็เป็นหนึ่ง หนึ่งหกศูนย์เออหรือหนึ่งหก
เอาไป
หกศูนย์จังซี่ล่ะ อันฝัน หนึ่งร้อยหกสิบบาท นี่นี่คือฝันครับแต่ว่า เลขนี่ อาจารย์ก็เลยว่าเอาเอาบวงสรวงอย่างนั้นมันมันลงน้ำแน่แต่ตัวเก่ามันอยู่ต้นโพบางที่ตัวเก่ามันสิมาออกอยู่เรื่อย
อืม
มันสิมาออกอยู่เรื่อยดิ เออที่เพิ่นเขียนให้อยู่ต้นโพมันก็เขียนให้ เพิ่นเขียนให้ สองสี่หก เออ แล้วก็สามเจ็ด สามกับเจ็ดเป็นตัวเดียวกันบัดนี้ว่าไม่เขียนให้สี่หกสาม นี่แหละสี่หกสามนี่แหละเพิ่นเขียนให้สี่หกสามอีก เออมันสิมีตัวกันมีตัวหลอกเข้ากับตัวแท้ นั่นก็บ่หลายตัวงวดงวดนี้บ่หลายตัวดิ
นี่มือสุดท้ายที่เราปล่อยอยู่หลงน้ำเพิ่น
งวดนี้บ่หลายตัว เออครับนี่งวดสุดท้าย
ปล่อยอยู่นั่นหินแดง
อืม ครับ
อยู่นี่
อันนี้เป็นโค้งสุดท้ายเด้อพ่อพี่น้องนี่คือโค้งสุดท้ายที่อาจารย์ได้ปล่อยไป
ปล่อยมือวันหวยออก
เออปล่อยวันทอดกฐินเลยล่ะเออ
ทอดกฐิน
คือสมุดเล่มนี้นี่เอาไปไว้ว่าผู้ใดถาม เอ่อผู้ผู้ผู้ใดถามนี่เปิดไว้เลยมองมองทำบุญ เออเบิ่งเอาเด้อหวยเพิ่นเบิ่งเอาเด้อนี่เบิ่งเอาเด้อหวยเพิ่นนี่ให้เขาเจ้าเบิ่ง
ครับ
เออบอกให้เบิ่งเอาเบิ่งเอานี่ละอยู่ในนี่ละอืม เออสี่หกสามห้าหนึ่งสี่ ให้เพิ่นเบิ่งเอา เออนี่นี่คือโค้งโค้งโค้งสุดท้ายที่มาปล่อยเด้อพ่อพี่น้องนะครับปล่อยก็บ่ได้หลายตัวมาเขียนไว้นี่ก็สี่หนึ่งแปด อ่า สี่หกสาม เอ่ออันนี้ก็สามเจ็ด ครับอันนี้ก็ห้าหนึ่งสี่ ครับ เนี่ยก็ปล่อยแค่นี้ครับมาปล่อยแค่นี้ เออ ปล่อยอยู่สี่หางนี่หวย ปล่อยสี่หางแต่ว่าหัน ปล่อยสี่หางกันตัดเลนตัดหยังกันถือว่าโชคดีเอาผู้ใดโชคดีกับปู่แปดศอกกะสร้างบุญสร้างกุศลนำเพิ่นเด้อพออาจารย์ก็สิได้สร้างให้เพิ่น ได้เฮ็ดให้เพิ่น เออเพิ่นจังค่อยได้ให้เฮาครับ คือจังคุณแม่เพิ่นเป็นเจ้าภาพบายศรีให้ยามใดเพิ่นก็ถือหวยยามนั้น เออคันผู้ใดเฮ็ดบุญเพิ่นให้โลดคนละนิดละน้อยละบาทสองบาทว่าแต่เฮ็ดบุญนำจังซี่เพิ่นให้โลด ครับเพิ่นสุกใส่ปัดใส่โลดดิ บ่ธรรมดา ครับเพราะว่างานกฐินก็ถือว่าโอเคก็เหลืออีกอยู่สองวัดเพราะอาจารย์เฮ็ดกฐินทั้งหมดนี่สามกองสามวัดให้ปู่แปดศอกนะครับให้ปู่แปดศอกอ่าเฮ็ดกฐินให้เพิ่นครับ นี่แหละเอาเสร็จละงวดใหม่เฮาที่เขียนไว้อืมเออ
งวดใหม่ใส่บุญนี่
เอองวดใหม่
อ้าวเอางวดนี่เนาะ
เอางวดนี้เด้อพ่อพี่น้องงวดนี้เด้อฝันเมื่อคืนต่องวดไปพี่น้อง
จ้า ต้องงวด
อืมเห็นบ่นั่น
ฝันต่องวดเนาะอาจารย์
อืมฝันต่องวดครับเมื่อคืนนี่
เด็ดเด็ดแม่นบ่
เออฝันต่องวดนี่คือคือฉีดไว้นี่เขามาถามซื้อของน้ำร้อยหกสิบบาทร้อยหกสิบบาทนะฮะห้วยสินค้าอาจารย์ขวดหนึ่งมันหนึ่งพันหกร้อยบาทพุ่นนี่คือสิซื้อร้อยหกสิบบาทให้ซะร้อยหกสิบบาทเขาว่าก็เลยว่าร้อยหกสิบบาทนะครับนะก็เลยตีว่าอันนี้ก็ตีว่าผู้หญิงถามซื้อ
อืม
เออผู้หญิงถามซื้อผู้ชายก็สิเป็นหกก็เลยเอาผมก็เอาเอาเจ้าของใช้เป็นหก
ครับ
เออก็เลยเป็นหกนะครับอันนี้ก็
เป็นหกสี่หนึ่งบอกอาจารย์
เออ เออหกสี่หนึ่งนะครับอันนี้ก็คือตัดให้เรียบร้อยเด้อพ่อพี่น้องนะครับตัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะงวดวันที่สิบหกอ่าพฤศจิกายนพ่อพี่น้องเอ้พ่อพี่น้องได้ชมกันได้เบิ่งกันนะครับโค้งสุดท้ายก็สิได้มาหาพศแม่นวลคือเก่าละมาบอกพ่อพี่น้องชาวโลก เอฟ ซี สุขุสุคนญาติธรรมที่ร่วมบุญร่วมกุศลนำนะครับอาจารย์อาจารย์คือว่าเป็นสมานบุญให้เออแม่นเห็นตัวแดงจริงขึ้นก็ซื้อบ่ได้เพราะเพิ่นบ่ให้ซื้อ
คันบ่มีบุญ
หวยครับ